ต้องบอกเลยนะคะทำในสายอาชีพนี้มา 20 กว่าปีเป็น marketing นะคะ เรารับออเดอร์ลูกค้า แล้วก็ key order เนาะสิ่งที่เราเจอว่า เอ๊ะ เราควรจะ consult ได้ด้วยสิ เราก็เลยเอาบทวิเคราะห์มาอ่าน แล้วก็เล่าเหตุการณ์ว่านักวิเคราะห์คนนี้เล่าอย่างนี้ ให้ข้อมูลทั้งหมดในการสื่อสารกับลูกค้าด้วยสุจริตและยุติธรรม ไม่ได้หวังว่าพูดไปแบบนี้เขาต้องซื้อมาซื้อกับเราอ่ะไม่ได้คิดอะไรที่มีผลบวกบอก อะไรที่เป็นผลลบบอก อันนี้เขาเรียกว่าใช้หลักซื่อสัตย์เลยนะคะ ตลอดเวลามาทีนี้ข้อที่ 1 คือหลักในการซื่อสัตย์เพื่อครองใจลูกค้านะคะ ข้อที่2นะคะการเป็น marketing อย่างเดิมเนี่ยไม่ไหวแล้วนะคะ ก็โชคดีที่ CFP มาเรากลายเป็นนักวางแผนการเงินทำให้เรารอบรู้เรื่องจะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยบรรลุกับปลายชีวิตมีความสุขงั้นเราต้องไปเรียนรู้เรื่องของหลากหลายมากมาย เช่นกองทุนมีกองทุนอะไรบ้างทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีการวางแผนภาษียังไงบ้าง มีเรื่องประกันอะไรบ้างที่ไปสอดคล้องกับลูกค้า ให้ลูกค้าเนี่ยเตรียมบอกเอาไว้เกิดฉุกเฉินมาเนี่ยเงินที่เขาตั้งใจ